สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมไปจ่ายภาษีรถยนต์มานะครับ ไปจ่ายแบบ drive thru ที่ขนส่งมาเมื่อกี้นะครับก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับมันมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับปัญหาก็คือตัวเล่มเนี่ย ไอช่องที่เป็นช่องที่มันเขียนว่า เดี๋ยวนะ รายการเสียภาษีมันเต็มนะครับเพราะว่ารถผมเป็นรถเก่านะครับไอช่องที่มันเขียนว่ารายการเสียภาษีมันคืออะไรก็คือช่องที่เจ้าหน้าที่นะครับเขาจะต้องสแตมป์นะครับว่าเราเสียภาษีวันไหนนะครับจ่ายเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเป็นข้อมูลเอาไว้ในรูปเล่มนะครับซึ่งของผมมันเต็มแล้วนะครับผมก็เลยกังวลว่าเอาถ้ามันเต็มแล้วเราต้องทำยังไงนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าถ้าแบบนี้ไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับไปเปลี่ยนที่ขนส่ง ที่จตุจักรนะครับผมยังไม่ได้ว่างไปก็เลยถามว่าแล้วถ้าเราไม่ได้ไปมันจะมีปัญหาไหมนะครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ เจ้าหน้าที่ drive thru ที่ผมจ่ายเมื่อกี้นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ให้เราไปจ่ายปกติแหละเขาก็จะคีย์ข้อมูลเรานะครับลงเซิร์ฟเวอร์ลงคอมนะครับเขามีข้อมูลเราอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับแค่เขาไม่สามารถที่จะแปะ หลักฐานในเล่มแค่นั้นเองนะครับจริงๆถ้าเขาเช็คก็เช็คได้ว่าเราจ่ายแล้วนะครับแต่แค่ไม่ได้แปะในนี้นะครับแต่ถ้าเรากังวลใจแล้วก็ไปทำเล่มใหม่แค่นั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับแชร์ประสบการณ์นะครับหลายคนน่าจะกังวลเหมือนผมนะแต่ว่าวันนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วว่า ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าข้อมูลเขาลงคอมลงเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วโอเคประมาณนี้นะครับแชร์ประสบการณ์กันโอเค ขับรถด้วยความระมัดระวังกันนะครับทุกคนใครกำลังมองหาประกันภัยรถยนต์ออนไลน์นะครับแนะนำทิพยประกันภัยนะครับลองเข้าไปดูผมแปะลิงก์ให้นะครับกรอกข้อมูลได้เลยนะจ๊ะ